การจัดไฟแนนซ์ง่ายมากเลยค่ะ แค่วันเดียวก็รู้ผลอนุมัติแล้วค่ะ บริการอย่างจริงใจนะคะ ถ้าอยากมีรถมือสองนะคะ ที่ได้รับการการันตีก็แวะมาดูได้ที่เต็นท์รถเก่งพระราม 9 ค่ะ รถสภาพดีมากค่ะ คุณโบดูแลดีมาก ให้คำแนะนำในการดูรถ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ก็เป็นรถในฝันค่ะ อยากมีรถคันนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มทำงานค่ะ รู้จักร้านเก่งพระราม 9 นะคะ ผ่านจากการ search ผ่าน Google ค่ะ พอดีเรากำลังหารถอยู่อะค่ะ รุ่นที่กำลังมองหาก็คือจะเป็น Isuzu Mu X เนี่ยแหละค่ะ หาไปหามาก็มาเจอของเต็นท์รถเก่งพระราม 9 เนี่ยแหละค่ะ ที่รู้สึกว่ารุ่นมันถูกใจแล้วก็ไมล์ก็โอเค สภาพรถโอเคมากค่ะ แล้วก็เลยติดต่อมา แล้วก็ทางเซลล์ก็คือคุณโบก็คือติดต่อกลับมาไวมากค่ะ ก็เลยประทับใจค่ะ เกินความคาดหวังเลยค่ะ เพราะว่าบริการอย่างจริงใจนะคะ แล้วก็ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา ยังช่วยในหลาย ๆ เรื่อง ทั้งส่วนของการดูรถ การดูล้อ การดูเครื่องนะคะ แล้วก็ยังจะพาเราไปส่งที่คอนโดด้วยค่ะ การจัดไฟแนนซ์ง่ายมากเลยค่ะ แค่วันเดียวก็รู้ผลอนุมัติแล้วค่ะ ทางเซลล์อะค่ะ ก็จะเลือกตัวเลือกของไฟแนนซ์ที่ดีที่สุดให้เราอะค่ะ ต้องขอบคุณทางเต็นท์รถมาก ๆ ค่ะ ถ้าอยากมีรถดีๆ มือสองนะคะ ที่ได้รับการการันตีก็แวะมาดูได้ที่เต็นท์รถเก่งพระราม 9 ค่ะ 1 ถึง 5 เอาไป 6 เลยค่ะ